วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องจะบอกนะทุกคนคือมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ทุกคนคือรับไม่ได้ของไม่ได้เลยนะเรื่องที่ไม่ว่ายังไงก็รับไม่ได้เลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้แต่ก็ไปผมพาไปดูแล้วกัน คือมันเป็นเรื่องที่แบบรับไม่ได้นะโอ้โหรับไม่ได้จริงๆอ่ะ
Okay.
นี่ทุกคนผมการต่อสู้นี่ ดูดิโอ้โหมันมาตีผมตั้ง5รอบอ่ะทุกคนดูนี่เห็นไหม1 2 3 4 5เห็นไหมที่เหลือผมก็ท้าสู้คืนนะโหผมนี่สู้เขาไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ยผมอุตส่าห์จัดทีมแบบนี้เลยนะ เนี่ยโหสู้ไม่ได้อ่ะโอ้เพราะว่าเขามีคอเกลือชุบไงใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมอยากแก้แค้นเนี่ยคือผมต้องไปหาส่งเกลือชุบร่าง2มาใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผมแก้แค้นแล้วก็บวก1มาเลยใครไม่อยากเห็นก็บวก2นะผมจะเปิดบวกให้ในชุมชนแล้วกัน ถ้าอยากเห็นก็ต้องไปสุ่มเกลือชุบมาใช่ไหมเนี่ยโอ้สู้ไม่ได้เลยจริงๆเนี่ย ไหนเรามาดูซิว่าของการต่อสู้เป็นไงไหนดูซิ มา ตีผม5รอบนี้คือมาอย่างที่นะไอเลลี่เนี่ยแม่คนนี้นี่ทั้งหล่อทั้งเก่งเลยนะเนี่ยไอดีคนนี้เนี่ยนะ <laughs> มาเว้ยได้ขอเปิดก่อนนะทุกคนมา จัสตินแคสใส่จีน้อยแน่นอนจังหวะนี้เขาเป็น damage กลุ่มเนาะมาลาแซงช่วยคูมาแล้วไปจะก้น ยิงมา6 ล้าน damage นะแต่ว่าติดโล่ทั้งหมด5ตัวนะ โอเคเดี๋ยวว่าใช้ได้นะไม่สิติดโล่มา4ตัวอ่ะเจอชุบจะติดโล่ โอเคมาโล่ค่อยฟื้นฟูนะเพราะว่าเขาไม่นะก็ต่อคืนมาโอเคถอคืนไปแล้วก็คมวายุคืนไปโอเคตาหนึ่งตัวแล้วก็มาหน้ากากหวานลงข้างหลัง อ๋อไม่ใช่หน้ากากหวานเหรอก็ได้บอลต่อนะโอเคผู้ผิดนะทุกคนแล้วก็มาอยู่มาหน้ากากหวานไปเนาะ มาแล้วก็ยุงเข้าไปตีธรรมดาพอว่าไม่มีลูกไฟโอเคเนาะรถเกือบตายแน่ แล้วเกลือชุบมานี่ไงขึ้นมาทีในติ1,400,000 damage โอ้โห หาเกือบมาทีไปแล้วจีนอสเรียบร้อยไปกระสอบทรายโอเคน้อยน่าแล้วลิลลี่นะครับแสบมากนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผมแก้แค้นเนี่ยบอกมาเลยนะทุกคนคอมเมนต์เลยนะด่วนๆเลยนะทุกคน คือด่วนๆเลยนะคือผมบอกเลยว่าจะแก้แค้นให้ได้อย่าสะสมนะ แบบ15เหรอโอเคทุกคนนะของงั้นต้องรีบด่วนๆเลยนะเพราะว่าแบบ15แล้วนะโอเค เปิดบัวใครอยากเห็นผมมาแก้แค้นโดยการส่งเกลือชุบร่าง2มาก็บวก1แล้วกันนะใครไม่อยากเห็นก็บวก2แล้วกันวันนี้หลังจากลงคลิปนี้ไปปุ๊บผมก็จะไปโพสต์ในชุมชนว่าใครอยากเห็นผมแก้แค้นหรือไม่นะโอเค
Okay.
งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับผม
消えて。